สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ไลน์เป็นประจำนะครับ ต้องการสร้าง QR Code ID เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อส่งให้เพื่อนนะครับ สแกนเพิ่มเพื่อนแบบง่าย ๆนะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปสร้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิดแอป ไลน์ ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่โปรไฟล์ เลื่อนไปที่หัวข้อนะครับ QR Code แตะหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะแสดง QR Code ประจำตัวของเรานะครับ ในการบันทึกนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายชี้ลงนะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถสร้าง QR Code ID ประจำตัวของเรานะครับ QR Code ของเราก็จะบันทึกลงอยู่ในแกลเลอรี่ในมือถือของเรานะครับ ให้เรา back กลับนะครับไปที่แกลเลอรี่ของเรา เลื่อนไปที่โฟลเดอร์ ไลน์ นะครับ แตะเข้าไป ก็จะมี QR Code ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถส่งไฟล์ QR Code ตัวนี้ให้กับเพื่อนนะครับ เพื่อสแกนในการเพิ่มเพื่อนแบบง่ายๆได้แล้วครับ